ฮัลโหลค่ะพี่น้องปองไป
จะตักเอาไปเด้อ
สวัสดีคลิปแรกในเมืองไทยนะคะ คลิปแรกเฮาก็สิเป็นกินสุกี้ค่ะพี่น้อง สุกี้ฝีมือ พี่สาว
บอกมึงก่อนก็ได้ดอกไม่ต้องเก่ง
มึงสิบอกว่าของมึงก็เว้าเลย อืมบอกกูว่าอยากได้เครดิตเหรอ เอาเจ๊มื้อนี้หนูนะคือเป็นขาวอยู่บ่
ขาว
ขาว
เมืองไทยร้อนมากเลยค่ะพี่น้อง
หนูบ่ทันล้างหน้าบ่ซะ
เอากล่องฮีกล่องโต๊กสภาพ
หนูลืมหนูบ่ทันล้างหน้าเบิ่งฟังเป็นเช้าหนูอยากไปนั่นไปนี่มาแบบไปทั่วทีทั่วแดนแล้วเราลืมเลย
เออตัวเดียว ตัวเดียวนี่เลย
เออบ่ทันได้ล้างหน้าอยู่ว่าว่า
พี่โลดหาล่างรอบเรียมมาแล้ว มาทำเลยเนาะ
ไม่เห็นเจ้าของ บ่ทันได้บ่ทันได้ล้างหน้าหัวก็คือพอ
หนุ่มก็ใจน้ำน้อยแท้
บ่บ่มันอืดนัวมันอืดน้ำเส้นนี่
แม่นเส้นมันอืดแล้ว
เส้นมันอืดเหรอ
เอาเฮ้ยไปเลย
เฮาเว้าอยู่ใส่ไร้ของเฮาของนะฮะน่ะ
เฮ้ยมาอันตักเอาเด้อผู้ทั้งนอก ก็ปากเรียบร้อยได้เสียงลง
อืม
มันอยากมาเถิงเลยเนาะเฮาบ่เฮ็ดจักเทื่อ
อันนี้ห้าล้านเด้อพี่น้อง เราจะเราจะคิดว่ากินหมู
เฮาหั่นเพื่อสิเฮ็ดได้ อันนั้นแน่อันนี้แน่เออย่างไปย่างมาคุยก็อยากเว้านำเพิ่นน่ะนะเทิงอยากเว้านำเพิ่นเทิงอยาก
ดูดูเฮานะ อืม
อืม
ไปอันนี้นำเพิ่นน่ะนะ
อืม
เฮามาก็ซอยยังบ่ได้ดอกมาหลินนำซื่อ
แม่นอยู่กับมันก็จั่งซี้แหละมันคือเห็นกันก็ยามจั่งซี้ล่ะเขาก็บ่ได้ว่าอยากให้เจ้า
หนูอยากได้แนวขึ้นนางวงนางอยู่นะ
จั่งพวกหนูก็บ่ได้คิดว่าอยากให้เจ้ามาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่แม่นมามานั่งมาคุยกัน
เอาพออยู่สันนะ
พออยู่อยู่เด็กไปอันนี้
นี่แหละอืม
อืม
ก็คืนก็จ้อง
ยามจั่งซี้หั้นคันมีคนหลายหลายเพิ่นอุ่นใจเดะเนาะ
อืม
เราก็อุ่นใจ
อืม
เราก็อุ่นใจมีผู้มีพี่น้องมีผู้นี่เพิ่นผู้เห็นเราอืม
อืมเพราะว่าสติสติเราปกติแล้วก็หูเราได้ยินอยู่นี่
อืม
เพียงแต่พูดไม่ได้แล้ว
เรารู้อยู่ว่าไผมาบ่มาเรารู้เราเห็นอยู่อืม
เฮาถามมาเจออยู่บ่ลองนึกแหล้ว
จื่ออยู่
บัดเท่าวันนั้นจะถามเขาแบบนี้เด้อเขาร้องจื้อบ่ เขาจะบอกจื้อไผเด้อ
เฮาไปนอนโรงพยาบาลสองคืนยาประบุญบ่โทรหาเฮายังหาย
อืม
เอ้ยกูทิมกูเลยเฮาว่า
ค่ะยังน้อยยังคิดแบบน้อยใจเนาะเราบ่เห็นอืม
อืมอืมผู้อื่นนั่นซุมผู้ชายน่ะเห็นหมด
นั่นแหล้ว
แต่ประบุญบ่โทรผู้เดียวบัดมามันมาแล้วโทรศัพท์บ่มีโทรศัพท์ตาย บ่แม่นตายเฮ้ยเขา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 เตือนเราว่าให้เราไปเติมเงินสมมุติว่าวันที่สองเนาะ
<laughs> เครียดให้เครียดให้เขาติ อืม อืม
เราบ่เติมพุ่นเรากลายไปพุ่น
ว่าเราโทร
อืม
เดือนแน่เดือนมิถุนากรกฎาบ่เออเขาเลยตัด
ออกบ่ได้ มันตัดมันตัดมันตัดอืมมันตัด
เพิ่นน่ะบ่ได้ฮู้เมื่อหยังดอก
พี่ไฟเอานำมันนะ
มันตัดเวมันอันเวลามันน่ะนะ
เออเขาเพิ่นละบ่ฮู้เมื่อหยังว่าเขาตัดซิมเพิ่นน่ะน้องก็มาให้ปุ๊บว่าเอื้อยถิ่ม
พอ
อืม
แซ่บอยู่เด้อ
กูสิล่มสิตายสลบถึงมืดมือมืดเว้นเอ้ยบ่ได้ถามข่าวถามข่าวมึงบัดมึงเด้อตัว
แซ่บบ่ อันนี้น้ำจิ้ม แม่นมันสุกี้มันก็แต่ว่าอันนี้บ่ทัน
อืม
ของสองคนหนึ่งเนาะผู้
ลอง
แต่ว่าคนมักเผ็ดยังใส่พริกเอาพริกเอาเนาะ
หญิงนะ
เออ
แต่หนูกินได้อยู่
เขาบ่เฮ็ดอาหารเขาถ้าเขาจะทำเขาจะทำรสกลางๆก่อน
เพิ่นสิเอาเพิ่นสิเอาคืนกันเด้
อืม
แต่บัดนี้เขาอาจจะทำรสเผ็ดขึ้นมาอีกรส step
อืม บัดเขาเป็นนั่นเพิ่น
อืม
หนึ่ง
สิตายสี่ทุ่มก็แล่นไปปลุกยาคู
แต่สมมุติว่าเรากินแบบนี้แล้วเราก็เอาพริก
ไปลง
เอาพริกเอาพริกผงใส่เนาะ
เอาหยังเออเขาสิเฮ็ดกลางๆไว้นะ คนกินบ่เผ็ดก็มีไงแต่ว่ามันก็เลยขายได้ทั้งคนกินเผ็ดกินกินไม่เผ็ดมัน
แม่น
ตายเขา
ก็ขายมันก็ได้มันก็ได้
สี่ทุ่ม
แม่น
เตาหลายกว่า
เขาหาทุ่มแล้ว
อืม
หมูน่านอนเด้อจ้ะพี่น้อง
เพิ่นก็ส่วนกันไปลงเด้
อืม
ลูกหลับ
อืม
แมงวันก็หลาย
ช่วงทำไปรู้
เรือน้มจีนเดี๋ยวมื้อหน้ายังเฮ็ดนมจีน
แล้วก็มาเจ๊งหันบ้านแล้วบ่ลงเลย
อืม
เลยมาหาหน้ายังเฮ็ดนมจีน
มันลงแต่ตอนเช้า
หาหน้าเฮาเฮ็ดข้าวปุ้นน้ำยาปลาเนาะพี่เนาะ
เมื่อวานนี้ได้กินได้ได้กระบุญนะ
กินกินอีกกินได้ เฮ็ดกะทิเนาะหมู่ยังอยากกินนำเนาะ
อ๋อหนูมัก
เออกะทิ
กะทินี่
เฮ็ดกะทิหนูเฮ็ดน้ำยากะทิอยู่หั่นเล็กน้อยนึงลุมมือเดียวหมดหม้อ หม้อใหญ่ หม้อใหญ่เติบสำหรับอยู่หั่นนะมันกินมื้อเดียวเท่านั้นเด้อ เฮ็ดน้ำยากะทิ เดี๋ยวมาเฮ็ดหาหนาก่อน
เฮาไป เฮาไปเมืองสกลมื้อนั้นเฮากลับมาเฮามาซื้ออัน อันเทิงบีบเทิงอันนี่นี่นะพา
เออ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 
กล่อง
ละครมานี่นะ
อ่าอ่า
แซ่บได้
เส้นสดบ่
อืมเส้นสดนั่น
เส้นสดมันก็แซ่บนะ
สมาแวะตลอดได้ไปเอายานะ ขามาแล้วแวะมันพอดีทางรถจอด
น้ำยาเรนูหรือเปล่า แม่น้ำยา
เลนูกายเลนูมาพี่แหละ
บ่น้ำยาเลโนว่าหนูยานว่าน้ำหมองที่จะเฮ็ดมันเป็นน้ำยาปลาแดกบ่หรือน้ำยาเรนูบ่
มันมีปลาแดงมีกะทิน้ำยาปลา
โอ้โอ้โอ้มีหลายอย่างเฮ็ดดิ
บาดเฮาสั่งว่า เจ็ดจานไปเจ็ดคนเขาก็
เฮ้ยเด้หมากะละมังไหนหมาเว้ย
อืม
บีบให้อะไรใส่จานมาโลดนะ
อืมอืม เออเออเออข้าวปุ้นเส้นสด
บ่แล้วเฮาว่าห้องข่อยสองโลเขาก็บีบให้ผู้สองโลผู้สาม
เออเออ
อืม
โล
โลนะ
มาหันแบบน่ะ
จักบาทซื้อแต่เส้นมันโลจักบาทเท่ากัน
หกสิบ
ตั้งห้าบาท
เออเช้าหาคือกันนี่ล่ะติเออ
มันคือกันอืมแซ่บกระปุ่น
บ่
เออ
นั่นนะ
บ่
เส้น
วิถานมาน้อยเดียว
เส้น
เจ้า
นึง
สดเห็นเนาะเออ
หาอืม
อืมเช้าหา
ใช่
บัดนี้สดพร้อมเด้อเอ้ย
อื
ยำปุดยำปุดโอ้คัก
ม
แม่นอยู่มันเส้นสดมันมันมันบ่ทันเหนียว
บอกเขามาหอดเฮาเขาเฮ็ดหกสิบเนาะ
มันบ่ทันเหนียวมันบ่ทันเซ็ตตัวมันสิแซ่บตัวของเพิ่นแต่ว่าถ้าเซ็ตตัวแล้วมันสิเกิดเหนียวบัดนี้
อืม อืม
เพราะว่าเขามารอขายเขาว่ามาจากฟ้ามีสุน้ำเขาลงหกสิบ
มันสิ โอ้
อืม
อุ้ยโลหกสิบพุ่นน่ะ
ใหญ่
หกสิบเฮาซื้ออยู่หน้าเฮือนเฮา
อืมน่าซื้อ น่าซื้ออยู่หน้าเฮือน
แพงเนาะ คำบ่ซั้นเขาก็บ่ได้ราคาค่าน้ำมันเขาเนาะ
สุดหน่อยเศร้าหาบ่แม่นนะ
อืม
เข้าใจเขาอยู่
แล้วในก่อนสุดหน่อยเศร้าหาเนาะ
หืม อืม
สุดใหญ่หกสิบ
แต่เฮาก็ต้องเอาไปเลยก่อน
อันนี้อันนี้แต่เส้นข้าวปุ้นแต่เส้นข้าวปุ้นน่ะนะ
ต้องเอาเขาหลายคน
เจ้าหา
อืมแต่เส้นข้าวปุ้นบ่รวมน้ำ
มื้อนั้นนั่น มื้อนั้นเฮาละว่าเอาน้ำมันเก้าบาทเด้อเฮาว่าเอากะทิ
เขาพูดบางเครื่องโลแหละ
ปลาบุญน่ะเพิ่นเอาน้ำปลาแดก
อืม
เพิ่นนั่นเพิ่นว่าเพิ่นแซ่บเพิ่นกินนั่นนะ
มันแล้วแต่คนมักแหล้วเนาะอันนี้เราก็เว้าบ่ได้
อืม เฮาน่ะเอากะทิเฮาน่ะ
เส้นละเครื่องโลนี่แหละน้ำกะ
ฝนสิตกอีกนี่เป็นอ้าว
อืม
อืมเออเป็นเอา
แล้วแล้วเรากินของร้อนนำมันก็เลยอันนี้มัน
แม่แม่มันครับ
อัน เฮามักเจ้าใดบ่บีบจวกลงแล้วจับใส่จานเลย
มาก
อืม
น้ำในหม้อมันเฮาไปเลือกเอานะ
อืม
บัดนี้อันเส้นมันเฮาก็แซ่บเพราะว่ามันสด
แม่นพ่อมากพ่อมากแบบนั้นนะ
อืม มันบ่ทันสมมันบ่ทันหยังอืม
ๆบัดขาไปน่ะบ่กินอดข้าวบัดขามามันจอดทางนี้เลยนะ
อืมอืมกะมากินอันนี้เลยเฮาสิบ่บ่กินหยังก่อนมันสิอิ่มอืม
อืมกินอันนี้ บ่ มันสิอิ่มเฮานะ
แม่นอยู่โดนๆไปก็กินเนาะ
อืมกินกินทุกรอบก็ได้มันมันมันแซ่บอืม
กินทุกรอบก็ได้เพราะว่าเราบ่ได้กินคุมื้อเออโดนเด้เราจั่งไปรอบหนึ่ง
นุ่ม
อย่า
หน้าติดกล่องเธอเป็นหยังบ่
บ่บ่เป็นหยัง
ซุ่มหน้ายางเลาะลายลายอยู่โอ้บ่เป็นหยังเลยเนาะ
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
อย่างเขาบ่จ่ายเงินมึงบ่เป็นหยังดอก
บ่
ออกมาแต่สกลออกมาแต่สกลน่ะเขาก็บ่กินสิโอ้มากินกระปุ่นร้านนี่
อืม อืมอืม
ค้าประจำบอกง่าย
อืมอืม
ญาติพี่น้องหลายพี่น้องเต็มเฮือนเนี่ย
เดือนเดือนโดนได้เฮายังไปเดือนนึงเฮาก็อยากกินนะอืมเฮา
เออ เฮาต้องอด แต่เขาเจ้าก็ห่อให้อยู่ข้าวน้ำอาหารการกิน
อืม
บ่กินมันอยู่รถนั่นเฮาลงมากินข้าวปุ้นว่าเงินเฮา
บ่กิน
อุ้ยแซ่บเลยนี่เขามากิน
ก็มีพอได้กิน
ฮอดเฮือนจังว่ากัน
จืดๆเราเราไม่ชอบ
อืม
กินข้าว
ใส่อะไร
ฮอดเฮือนจังว่า
แล้วนะอืม
เลย
กันอันใน
อืม
เสียบได้นุ่งกับมัก
รถน่ะว่า
อร่อยมากเลย
อ๋อแม่
แต่ทางนั้นมันหัก
อธิบายเราบอกว่าสุกี้นะ
สำบายหน่อยนึงมันบ่เปลืองอาหาร
อืม แซ่บแซ่บ
เออมื้อนี้เขากินสุกี้เด้อสุกี้แบบรส original
คือมาไปตลาดอันกุสุมานนะปลานิ่นสี่สิบโลน่ะกินมืด
ธรรมศาสตร์หนักเลยอะ
เฮ็ดเองพี่น้อง
มือทอดนะ
แต่ไอ้ลูกชิ้นนี่เราซื้อนะคะพี่น้องฮาลาลทุกอย่างเด้อค่ะพี่น้องฮาลาล
อืม
อืมอันนี้เขาไม่ได้ใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวญาติญาติคนญาติคนคิดว่ามาไทยเบิดมากินฮะ
หมูตัวนึงน่ะสามมื้อ ทำบ้านเฮาน่ะบักมื้อเดียวหาโต
โอ้แม่น
เอาบ้านนี้เขาสิอุ่นเด้อเขาสิเอาเส้นอันวุ้นเส้นใส่เข้าไปเพราะว่ามันบ่บ่ปานใดแล้ว
อืม อ่าอ่า
โอเค
หมูตัวเดียวน่ะกินได้สามมื้อ
อืม
บัดมามันยังได้ห่อให้เฮาอยู่
อืม
สำบายเนาะทางนั้นเนาะ
แจ่มไปใส่ซะ
อยู่นี่คือโอ้มันลงไปพุ่นในเขาโทษมันไปซ่าหัวให้
โอ้
บ้านน่ะคือสิมันย้อมผมเห็นเจ็บหัว คันย้อมสีน่ะมันคิ้วอืม
มันขึ้นหัวอืมโลก
เห็นแลนขึ้นมาเอายา
ไม่เกณฑ์ไม่ต้องได้แหละ
อืม
แล้วกินแล้วมันซึมเออมันจะเป็นแบบนั้น
เห็นแลนขึ้นมาเอายากินแล้วแล้วลงไปอีก
แม่เจ้ากินปะ
กำลังอันนี้
เออเด้
กินหอนๆได้แห้ง
เออ
เป็นอะไรจนหอม
น้องเนยกินหอมโอ้แล้วบ่กินเส้นเรากินเรากินบ่หมดเจ้าจะเอาไม้เด้อนะ
ต้มเขา
ถ้าเจ้ากินบ่หมดจะเอาไม้เด้อ
อืมเจ้ากินมาเบิดจังใหม่เด้อหนูบอกแล้วนะเรากินมาเบิดเราสิมาใหม่อีกบอก
หนูบอกว่าเจ้ากินบ่หมดเจ้ายังเอา
เฮาเฮาสอดเข้าไปในกินมันแต่ปั๊บได้
เออ ปรับคือร้านค้าเนาะ
บอกพีชนะสิว่าคันกินกินบ่พ่อกินกินเบิดแล้วนั่นบ่อิ่มนั่น
ฉันบ่พอ อืม เพราะข่อยคิดข่อยคิดว่าข่อยคิดเฮ็ดหน่อยให้เจ้าข่อยย้านข่อยเฮ็ดหลายเจ้าก็ข่อยเฮ็ด
เจ้าจังเอาใหม่เด้อความสิเว้าแบบนี้
อืม
หลายเจ้าก็กินบ่หมดสิว่าจังซี่อืม
นั่งพอรุ่นเจยมาแหละอุ่นมาแล้ว
ขัดเว้า
อืม
ขัดลาดไปจังไดจังไปแล้วน่ะ
เราคือเราก็สิลุยน้ำมันแล้วแต่แท้เลย
น้ำแล้วกลืนลงอยู่บ่ซะว่าหั่น
ว่านนี่เอื้อเอื้ออยู่ในบวง
นี่แต่ว่าหัว อืมบอนะ
มันมันนี้มันหาบ่เอื้อ
เอ้ามันก็เปิดแก๊สหนูอยู่ โอ้ยปิดสิ เปิดได้ เปิดให้อ่ะเปิดไป กำลังว่า เปิดคือกันเนี่ย
เด็กหน่อยเขามากินอันเนื้อยองเนื้อย่าง
เอาเสียงใส่
แต่โทษนะเอาหมอไปเก็บเก็บได้เลยเฮ็ดนั่นนี่เฮาก็บ่กินน้ำเหล้าเลย
อืม
โอ้ยห่อน
เฮาบ่คือ
ของขวดปงคือกันนะล้นหลายกับปงแต่ว่า
บ่ได้ไปหาในโจมแต่เฮิงแล้วย่างน้ำยาง
ปงไม้ปงไม้ยอม ยอมแล้วก็เท่าขั้นเลยหมูนี่ปล่อยงปล่อยงอกแล้วบัดนี้
น่าจะฮู้อยู่ว่าเป็นหยังหนูต้องได้ย้อมดูคือจริงหนูไม่ได้อยากย้อมผมนะ
มันแข็งเนาะ
หมูหมูปล่อยงอกแล้วหมูปล่อยงอกแล้วเพราะว่า
หนึ่งคือหนึ่งมันเป็นแบบนี้หนึ่งมันเป็นคือเฮาเฮ็ดค้าขายแล้ว
เพราะว่าไม่ยอม
อืม
ลูกค้าเฮาบางคนเขาเขาอาจจะคิดในเออคิดในสภาพว่าโอ้ยอีนายอันนี้แม่เฒ่าอันนี้แบบนี้เฮาบ่อยากให้เขามีวาระกรรม
อืม
แม่นอืม
คิดกับเฮาบ่ดีนะเฮาเฮ็ดไอ้หนึ่งเฮาอยากให้มันให้มันดูสะอาดเรียบร้อยให้มันเออในตาเขาเออหมู่เข้ามาในร้าน
เอาผมงอกบ่สะอาดบ่ทุก
ให้ไล่เนาะ
ก็ เออ ใจนั่นน่ะใจนั่นน่ะกูกูสิไปเฮ็ดสีขาว
ให้ให้ ให้ไหลเป็นเส้นๆนะ
<laughs> โอ้
สีแบบ ไม่ใช่สีเทานะแม่สีขาวเทานะแม่น่ะ
เออควันบุรีบอ
เออ เออเออเออไอ้ควันหมดเลย
แต่ควันยังเลยเนาะ
ควันบุรี
เออ
คนหลง
อันแหละเฮาอยากเฮาแค่เฮาแค่บ่ให้เขามาอันนี้เฮาว่าโอ้อีนายเฮ็ดชักงักเฮ็ดบ่เป็นตาอยากกินของเราเนาะเนาะ
โอ้ย แต่แก่มันไปถามเขาแล้วร้านตัดผมซ้ายนั่น
เออ เออ
ว่าอันสีขาวสีควันบุรีมีบ่โอ้ไม่ต้องยอมหรอกเขาว่านั่น
เดี๋ยวมึงก็มึงก็ควันเลยเออ
มึงมึงรอไม่ถึงหกสิบปีมึงก็ได้แล้วเราว่านะ
กูอยากได้ตอนนี้ไงประเด็น กูไม่รู้ว่ากูจะอยู่ถึงหกสิบปีแล้วผมกูจะขาวทั้งหัวไหมมึงเข้าใจไหมมึงอย่าคิดแต่ว่ามึงจะห
อยาก
<laughs>
กสิบแล้วมึงผมขาวทั้งหัว
นี่หกมึงใจเย็นหกสิบมึงก็ได้แล้ว
อีแม่หกสิบห้าผมก็ยังบ่ขาวทั้งหัวเบิง
แมน
อืม
เออจะเอาความมั่นใจมาได้ว่าแล้วอันประเด็นแรกคือ
บ่แม่นลักยอมนะพ่อใหญ่บ่
เจ้าเจ้าประเด็นแรกคือเจ้ามั่นใจได้จังไดว่าเจ้าสิอายุฮอดหกสิบอ่ะ
อืม
เออเอาความมั่นใจมาแต่ไส
ละคนหาสิไปเลยเนาะ
ใช่
แม่นแล้ว
เว้าเรื่องผมงอกพี่น้อง
ข่อยบ่ได้มั่นใจปานนั้นเด้อข่อยสิอยู่ฮอดหกสิบปีแล้วเบิ่งสังขารข่อยแหมหาลางมื้อก็ผงาผงาอยู่นะเมื่อยแฮง
เว้าเรื่องผมงอก
อืม
เป็นเมื่อย
ทางเรือเอ็นขนองกันแนวนี้แหละ
เมื่อยเมื่อยหาลางโอ้มื้อคือคือใจสิขาดแล้วกูคือเมื่อยแฮงแท้ถามเจ้าของแต่
ทางเรือ
ไปตักเอาอีก
ก็ต้องลุกขึ้นมาเฮ็ดของ
บอลูก
พ่อพ่อ
ขาย
เพราะว่าหนูนั่นไม่ได้ต้มวุ้นเส้นใช่ไหม
พ่อพ่อ
อืมบ่ได้ต้ม
อันนี้นั่นโอ้โห
อันนี้มันต้ม
สุดเงียบเลยนี่ต้มนี่มาดูดิ
เอาวุ้นเส้นเอาแต่วุ้นเส้นน่ะมาให้มัน
มันน่ากินมากเลยลูกโอ้ยแบบ
เออบ่บ่เดี๋ยวเดี๋ยวกินบ่เบิดได้บัดนี้เดี๋ยวสิกินบ่เบิด
มันนุ่มมากมา
มันหลาย
มันนุ่มมาก
จัก จักหน่อยจักหน่อยจักจักหน่อยจังกินบ่ได้จักหน่อย
อุ้ยกินเรื่อยๆเลยเรานี่เพราะว่า
กินได้เรื่อยๆนะทั้งวันคันคำว่าเส้นนี่มากได้เด้
เออได้เรื่อยๆมันไม่อ้วนด้วยอันนี้
เออ
เอานี่สิ
นะมันไม่อ้วนด้วย
โอ้เดี๋ยวมันหมดอยู่นี่
เออ
นะ เนี่ยนุ่มมากเลย
กินแล้วก็คันแข้วเห็นบ่จั่งซี้ล่ะเฒ่ามาน่ะ
อืม
โอ้บ่ได้ซื้อน้ำแดงมากินเนาะ
อ่าเฮลบอยบอ
ปิดร้านแล้ว
บ่ไอ้อิหยังแฟนตาบ่อิหยังแม่น้ำแดงน่ะ
โอ้น้ำแบบนั้นบอ
โอ้
ใส่น้ำแข็งจังซี้นะ
โอโอเคโอเค
ซื้อส่งกินดีกว่าซื้อน้ำแดงมาส่งกินดีกว่า
อยู่ปากีบ่มี
โอเค
วะ
ปากีบ่มีเด้
ซื้อน้ำแดง
บอ
น้ำแดงแฟนตา
มาส่งกินดีกว่า
เส้นจ้านะ
อืม
เอา
โอ้
น้ำแดงอ่ะ
ใช่เขาเขามีอยู่เขาอยากกินแบบที่ปากี
น้ำส้มน่ะมีอยู่
โอ
ไม่มี
้
จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้
มึงมาแล้วมึงกินให้เต็มที่
แม่น
เดี๋ยวจัดให้ลูกเดี๋ยวจัดให้
แม่น
อืมกินจน กินจนอึงลึงเมื่อพาลูกมึงกิน
อืม
แม่แม่เดี๋ยวจัดให้
จนอึงลึง
อลีว่าบ่ตอนมานี่น้ำหนักต้องหกสิบเด้อว่าซั่นพูน
บ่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 ฮอดก็ใกล้เคียงแล้วว่าก็ต้องขึ้นแน่แล้วว่ากิโลสองกิโลก็ต้อง
นม
เฒ่าแล้วเด้เฒ่าแล้ว
มีแล้วว่า
กูตะเกานะกูสี่สิบสี่สิบ
น้ำหนักขึ้นหลายก็บ่ดีเนาะ
เออ
สี่บักกูไปเขาเลือดนะห้าสิบเดียว
โอ
โอ้โห
้ ติ
อืม
โอ้ไปขอเขาเรือเขาสิเข้าให้บ่เนาะ มึงเป็นบ้าบ่อยู่ซื่อมาขอกูเข้าเรือติ
ไป ได้ ขอไม่ได้คุณต้องจ่ายนะได้อยู่
โอเคพี่น้อง
กะหาไปข้อ
จ้ะ
ลาไปก่อนเจอกันคลิป
เขาเองเอาได้เสีย
แล้วเขา
หน้าพี่น้องสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะพี่
เงิน
เสียเงินก็บ่เป็นหยังท้อง
น้องบ๊ายบาย
ได้ละ
เสียอยู่
ไป
กินเบิดละ
แต่ว่า
คุยเขาโลด
เสียเงินเขาใหายยุแต่ว่าไปบ้านก็รับเรื่อง
เออ มันต้องไป